ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอำเภออินบุรีค่ะ ที่ตำบลทับยา ตรงนี้เป็นประตูสู่อำเภออินบุรี ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะ มีแหล่งท่องเที่ยวสถานที่สำคัญ วัดวาอารามที่น่าสนใจมาสวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่มาต้อนรับนะคะเพราะเคยฟังผู้ใหญ่พูดถึงวัดนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นวัดเก่า แล้วก็จะมีชาวบ้านที่เขาล่องเรือมาเห็นนะนะคะ ว่าวัดเนี้ยเป็นวัดเก่าเขาก็เลยบูรณะขึ้นมาใหม่ ชาวบ้านก็เรียกว่าวัดใหม่วัดใหม่
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อตอนหลังตอนเจ้าวาดพระใบดีกาสุวินน่ะนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นวัดสุทธาวาสแต่คนก็ยังเรียกวัดใหม่
อ๋อเหรอคะ
วัดนี้จะเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดสุทธาวาสเนี่ยค่ะวัดใหม่นะคะ
วัด อ๋อ
บนมาขอเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทหาร
อื
การเกณฑ์ทหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม ค่ะ
ก็จะ
ค่ะ
มีขนมหม้อแกง
อืม
มีประทัด
เหรอคะ
ที่ที่ที่มาเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่คะตรงนี้คือวิหารพระ
พุทธ
พุทธบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คือน่าจะสร้างมาพร้อมวัดหรือยังไง
น่าจะตอนต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยนะที่เขาค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้
นี่ที่ตั้งแต่ดั้งเดิมก็จะมีติดนี้แต่ก็มีมีหลายนะคะ
สวย นั่นเลย
แต่ก็
ค่ะ
เหมือนน้ำท่วมอะค่ะ
เหรอคะ
ก็
อ๋อนี่นี่อย่าบอกว่านี่คือ
ลอยลอยคราบน้ำใช่
ไอปีที่ผ่านมา
หกสี่หกห้า
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าน้ำท่วมสูงสูงเนี่ยกระทบเยอะเลยใช่ไหมคะ
สิบ ใช่ค่ะ กระทบค่ะ
เพราะว่านี่น้ำมาจากแม่น้ำโอ้ยเนี่ยขนาดเขื่อนสูงขนาดเนี้ย
ค่ะ
โอ้ท่วมนะท่านผู้ชมดูเนี่ยค่ะ
น้ำท่วมนี่เลยค่ะ
ท่วมขนาดนี้
น้ำท่วม
เอ่ออะไรนะโบราณสถานแล้วก็ภาพวาดของเราได้เสียหายไปเยอะเลยเนาะ
ก็เลยพังค่ะ
นะคะ
แต่เราก็พยายามอนุรักษ์ไว้นะคะ
หายไปเยอะ ค่ะ
อันนี้ขึ้นกับทททแล้ว
เป็นบางส่วน
ค่ะเป็นแค่กิจกรรมฝาผนัง ซึ่งบอกเรื่องราวของสมัยโบราณนะใช่
ของไทยเราที่มักจะเขียนเรื่องราวพุทธประวัติตรงนี้ที่ว่าพุทธบาทใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้พอดีทางทาง วัดเขาบูรณะขึ้นมาครอบรอยพระพุทธบาทเดิมจะให้คนสักการะค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ นะคะ พี่เดาว่านะว่ารอยพระพุทธบาทเดิมก็คืออยู่ใต้นี้เป็นรอยเขาเขาโครงโครง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วเราก็มาทำขอบนี้นะคะทำให้เห็น
ทำทำทำตัวนี้เพิ่มค่ะอันนี้คือของเก่าที่มีเดิมแล้วก็ครอบครอบตัวเก่าที่เป็นปูนแบบนี้อยู่ข้างล่าง
ทำตัวนี้เพิ่ม โอ้เหรอคะ อ๋อ ปูน นี่นี่น่าจะเป็นอิฐ
มันยึดติดค่ะ
น่าจะอิฐสมัยก่อนด้วยนะคะฐานเนี่ยค่ะ
สมัยก่อนหมดนะอันนี้ค่ะ
แต่แต่ถึงแม้จะทาสีให้ดูเหมือนพระดูเหมือนพระใหม่แต่ว่าพระรูปทรงรูปลักษณ์
ภาพเดิมก็ยังเป็นเก่าอยู่
ยังเก่าอยู่เป็นพระรูปลักษณ์เดิมๆอยู่ ค่ะ ให้คนสิงห์บุรีเองนะคะพี่เชื่อว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่รู้จักก็มาวัดนี้ค่ะจะไม่ผิดหวัง
ค่ะ ดูกันค่ะก่อนที่สีจะหายไป
จะดูไม่เห็นรูปแล้วนี่ยังเห็นเป็นรู
แต่เห็น
ได้เห็น
อันนี้นะคะถ้าถ่ายรูปออกมาจะชัดและสวยนะคะ
จ้ะ เหรอคะอ๋อ
คือคือสีเนี่ยแปลกนะคะดูอย่างเงี้ยเหมือนเก่าแต่พอถ่ายมามันจะเข้มแล้วก็สวยสวยมากค่ะ
เหรอคะ ไม่ใช่ อืมต้องถ่ายรูปชัดเลยเห็นนะดูสิอะไรไม่ชัดแต่ฉันเห็นช้างชัดช้างชัดตลอดไหมหรือว่าต้องติดต่อทางวัด
ช้างค่ะ ต้องติดต่อก่อนค่ะเพราะว่าเราก็
อ๋อ
<laughs> ทางทางวัดนะคะบางทีไม่พระท่านไม่อยู่
อ๋อค่ะ แล้วค่ะที่ที่มีวัดแล้วก็วัดก็มีพระไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็ดูแลอย่างดีเราเห็นวัดเนี่ยดูแลหลายอย่างหลายจุดอย่างดีก็อยากให้เกิดความเป็นเรียบร้อยถ้าจะมาชมวัดจุดต่างๆแล้วก็มาชมโบราณสถานชมโบสถ์ติดต่อที่ผู้ใหญ่เบญจได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้เลย
อาจารย์โกศล
ใช่ค่ะ
อาจารย์โกศลเนี่ยนะคะเป็นนักวิชาการด้านโบราณคดีนะท่านผู้ชมพี่ติ๋วต้องไปดูนี่นะ
มีที่เดียวเหลือที่ที่เดียวแล้วจะไม่มีที่ไหน
ที่เดียว เนี่ย เป็นอะไรผู้ใหญ่เรา
ค่ะเป็นแท้งน้ำค่ะเป็นแท้งน้ำเนี่ยค่ะดูก๊อกสิไม่มีใครเหมือนแล้วแบบนี้นะคะ
เดี๋ยว เนี่ย อ่า นี่ นะคะ
โบราณมากๆเลยค่ะที่ยังอนุรักษ์รักษาไว้
โบราณนี่ ไม่ได้เอาน้ำพี่มาเติมพี่มีน้ำ
นี่
Double N <laughs> เดี๋ยวจะเราขอกินน้ำหน่อยซิว่าจะสะอาดเหมือนน้ำ Double N หรือเปล่านะ
ต่อก๊อกไปอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยนะก็จะเป็น มันจะมีอยู่ สี่ด้าน
สี่ด้านสี่ด้านเลยค่ะ
สี่ด้านค่ะแต่ตรงนี้ค่ะตรงนี้จะสมบูรณ์ที่สุดเลยเป็นเป็นมีหัวสิงด้วยแล้วก็มีก๊อก
ก๊อกเดิมก๊อกเดิมยังอยู่อันอื่นหลุดหมดแล้วค่ะ
สมบูรณ์ นะคะ นี่เปิดไว้เหรอคะผู้ใหญ่
ไม่มีค่ะไม่มีฝา
ไม่มีละมีหลังคาไหมไม่มีฝามีใครเคยปีนขึ้นไปดูต้องขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่เบญจถนอมสินเป็นอย่างสูงนะคะซึ่งท่านนอกจากว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลลูกบ้านเรื่องเศรษฐกิจต่างๆแล้วยังยังมีช่วยเหลือเรื่องวัดด้วยและท่านเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน ผลิตสินค้าดีๆของชุมชนหมู่สี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมู่สี่ตำบลทับยา
ค่ะก็ถ้าสนใจสินค้าแบบไหน ท่านผู้ใหญ่ให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วถามได้ทุกเรื่องค่ะขอบคุณมากๆค่ะผู้ใหญ่ค่ะพบกันใหม่ค่ะ